วันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2568 เวลา 15:25 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทยชั่วโมงหนึ่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เที่ยวบินที่ TG 614 เสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่ง สาธารณรัฐประชาชนจีน นายอูจวินที่ปรึกษากรมเอเชียกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน นายฉัตรชัยวิริยะเวชกุล เอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบก ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือ และผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศ ประจำสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง ตลอดจนข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงปักกิ่ง เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ หลังมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้ว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมไชน่าเวิลด์กรุงปักกิ่งที่ประทับ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนในครั้งนี้ จะทอดพระเนตรสถานที่สำคัญ และการดำเนินงานของสถาบันต่างๆ ได้แก่ วังวัฒนธรรมชาติพันธุ์ พิพิธภัณฑ์โบราณคดีจีน พิพิธภัณฑ์คลองใหญ่กรุงปักกิ่ง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเคมีแห่งปักกิ่ง วิทยาเขตชางผิง วิทยาลัยวิจิตรศิลป์ส่วนกลาง หอสมุดกรุงปักกิ่ง และโครงการแหล่งกำเนิดโฟตอนพลังงานสูง ล้วนส่งเสริมความรู้ด้านวัฒนธรรม วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ศิลปะ ประวัติศาสตร์ และการศึกษาอย่างรอบด้าน ช่วยให้เข้าใจอารยธรรมจีนโบราณ ความหลากหลายทางชาติพันธุ์ และการพัฒนาเมือง ที่สำคัญทำให้รู้จักประเทศจีนมากขึ้น เห็นความก้าวหน้า การพัฒนาชาติที่มีรากฐานจากวัฒนธรรมที่มั่นคง นำไปสู่ความเจริญ และยังคงเดินหน้าพัฒนาประเทศต่อไป ปัจจุบันสาธารณรัฐประชาชนจีนดำเนินการตามวิสัยทัศน์ China's Dream การพัฒนาเศรษฐกิจใน 5 ปีข้างหน้า ให้ความสำคัญกับการพัฒนาที่มีคุณภาพ คาร์บอนต่ำ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และขับเคลื่อนด้วยกลไกเศรษฐกิจจากภายในประเทศ ประเทศไทยกับสาธารณรัฐประชาชนจีน มีความสัมพันธ์ระหว่างกันอยู่ในระดับดีมาก มีการแลกเปลี่ยนการเยือนในทุกระดับอย่างสม่ำเสมอ เกิดความร่วมมือหลายด้านอาทิ เศรษฐกิจ การค้า การลงทุน การท่องเที่ยว การศึกษา และวัฒนธรรม รวมถึงการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนของพระบรมวงศานุวงศ์ไทยได้ส่งเสริมมิตรภาพไทยจีนให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นและในปี 2568 ไทยและจีนได้กำหนดแผนกิจกรรมเพื่อฉลองโอกาสครบรอบ 50 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ด้วย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน